สวัสดีครับพี่น้องหมอยาฮากไม้ครับผม หาเลาะเบิ่งไก่พี่น้อง หม่องนอนของไก่ เขาเจ้า ตัดต้นไม้ ได้ยินเสียงฮ้องอยู่เขตนี้พี่น้อง เซี่ยวๆอยู่ เด็กๆมานั่งฟังได้ยินเสียงฮ้อง ฮ้องอยู่ในช่วงนั้น แล้วก็ เข้ามาพี้ ก็เลยได้มาเลาะเบิ่ง เอ๊สมุนไพรหลายพี่น้อง <coughs> สมุนไพรหลาย ต้นหนาวเดือนห้า ยามะเร็ง พ้อเครือเขาหลงพี่น้อง เครือเขาหลงไง เครือตายก็มี ตัวนี้เป็นอยู่นี่ โอ้ อุ้มบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย นี่ ขึ้นมุ่งอยู่ในเขตนี้ พอดีละทิศ ขออนุญาต ป่านี่เขตนี้นี่ มีไก่ป่าหลายพี่น้อง มาเลาะเบิ่ง มีไก่ป่าหลายหลาย แต่ก็หกคือกัน ต้องมาเฝ้าแต่ดึกๆแล้วก็ รอให้มันตื่นแล้วมันสิขันนะพี่น้อง มันสิขันยามสิแกงแล้วก็ มาจอบยิงเอา สิตัดเอาเครือเขาหลงไปใส่ประโยชน์จักท่อนหนึ่ง แต่ว่าคันเฮาสิตัดท่อนใหญ่เลยมันก็สิ ตัดแล้วก็ตายเลยเด้พี่น้อง ส่วนที่เหลือส่วนที่เป็นปลายก็ตายทิ่มซื่อๆ พี่ เต็มอยู่ ถ้าคนย่างข้ามนี่ก็ แม่นอีกเลยเด้นี่ ขนคิงลุกอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ยกันเข้ามาในเขตในป่ากันเว้าเรื่องที่ตัด <laughs> สิขออนุญาตเพิ่นตัดจักท่อนหนึ่งเนาะสิออกไปนี่แล้วอยู่ในเขตนี่แหละพี่น้องถ้าดักก็มาดักอยู่ในเขตนี่ยามมื้อเช้าแต่เด็ก นี่ คาดว่าสินอนอยู่ในเขตนี้ เขาเจ้าสินอนเป็นหมู่ ถ้าอยากเห็นเป็นชุดก็คือมาแต่ดึกๆ มาแต่ดึกๆแล้วก็มานั่งเฝ้า ถ้าตีสาม แล้วก็มานั่งเฝ้าให้เล่าลอยขันเขาเจ้าอีขันเป็นหมู่ สิขออนุญาตตัดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิ เป็นช่วงๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก นี่ มีดทักคอรอเลยพี่น้องมีดดีๆ บ่ได้จุดธูปซั่นแล้วล่ะ บ่ได้จุดธูปบอก มื้อนี้มันเป็นวันบ่ดีนำนะ ลูกหลานเขาไปใส่ประโยชน์ซื่อๆดอก ขนคิงลุกอยู่ตลอดนี้ดอกพี่น้อง